สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเคสแบรนด์ casetify นะครับสำหรับแบรนด์ casetify เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่สาวก Apple เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นเคสแฟชั่นให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเคสกระจก เคสตู้ปลา เคส Impact แล้วก็เคส Ultra Impact ที่เน้นการ protect ตัวเครื่อง และที่สำคัญเลยเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิววิธีการ custom เคสนะครับสำหรับเคสที่ผม custom ขึ้นมา และที่สำคัญเลยนะครับผมเคสที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นเคสแบบรีไซเคิลด้วยนะครับผมก็จะมีความแตกต่างจากเคสปกติด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสของเขาเนี่ยมันจะสวยงามไหมแล้วก็การ custom เคสเนี่ยมันจะยากง่ายแค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวเคสของ iPhone สิบสาม นะครับผมที่เป็นเคสแบบรีไซเคิลตัวนี้นะฮะเขาจะให้ glitter ที่ดูสวยงามต่างกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง ที่เป็นเคส Impact อย่างนี้นะครับผมคือเคส Impact เนี่ยเขาจะให้ขอบที่มันโค้งกว่า แต่ว่าถ้าอันนี้เนี่ยเขาจะตัดตรง อันนี้จะเป็นความแตกต่างของตัวเคสนะครับผมที่แตกต่างกัน ความหนาเท่ากันนะฮะใส่เคสแล้วไม่นูน ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมที่ใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะแนบพอดีกับเจ้าตัวเลนส์กล้องเลยตรงนี้สำหรับเจ้าตัวเคส casetify ตัวนี้นะครับผมที่ผมได้ทำการ custom ขึ้นมา อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ พี ซี หรือว่า MacBook หรือว่า Notebook นะครับผมอย่างที่ สอง ก็คือโปรแกรม Photoshop เพราะว่าโปรแกรม Photoshop เนี่ยเราต้องใช้ในการวาดรูปเขียนรูปขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องเซฟไฟล์เป็นแบบไฟล์ พี เอ็น จี เวลาเราเซฟแล้วก็อัปโหลดลงไปเนี่ยมันจะทำให้ฉากหลังพื้นหลังของตัวเคสเนี่ยโปร่งใสตามที่เราต้องการหรือจุดไหนที่เราต้องการกับไม่ต้องการ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีการออกแบบเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะฮะอยากจะลองออกแบบดูบ้างนะครับผมมาดูกันเลยครับ สำหรับโปรแกรม Photoshop เนี่ยเขาก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวาดรูปตกแต่งรูปแล้วก็retouch รูปนะครับผมเขาก็จะใช้โปรแกรมนี้กันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยมันสามารถตกแต่งทำรูปพงรูปภาพออกแบบอะไรได้ง่าย อย่างแรกที่ผมทำเนี่ยก็คืออ่าผมจะทำการหารูปนะครับผมก็คือเป็นรูปเคสตัวนี้นะครับผมรูปเคสตัวนี้มานะฮะซึ่งผมก็จะทำการ print screen นะครับผมตัวรูปภาพมาก่อนอันดับแรกนะฮะแล้วก็มาทำการวางไว้กึ่งกลางหน้าจอนะซึ่งขณะที่ผมใช้เนี่ยอันนี้ผมบอกไม่ได้นะเพราะว่าผมได้ สอบถามไปทาง casetify แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกขนาดที่เรียกว่าแท้จริงอะไรเงี้ยนะฮะผมก็เลยใช้วิธีคือก็ทำการกำหนดเป็นตามสัดส่วนของหน้าจอนะก็คือกำหนดเป็นแบบตามพิกเซลนะฮะก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะแต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าอยากให้มันชัวร์ๆจริงๆเนี่ยเราก็เลือกเป็นแบบเซนติเมตรด้านล่างก็ได้นะครับผมก็คือผมจะเลือกไปที่ document size นะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะเลือกออกมาซึ่งขนาดความกว้างเขาจะอยู่ที่ สิบหกจุดสองหก เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ เก้าจุดหนึ่งสี่ ส่วน resolution ความละเอียดเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย นะฮะส่วนมากเราก็จะปรับกันที่ สามร้อย ไปเลย มันจะได้เป็นเหมือนค่าความละเอียดสูงสุดนะฮะคือสูงสุดกว่านี้ก็อาจจะทำได้นะแต่ว่า สามร้อย เนี่ยกำลังพอดีละกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูงเนี่ยเก้าเซนติเมตรเนี่ยเราอยากได้คุณภาพที่มันดีกว่านี้ฮะเราก็อาจจะวัดมือถือของเราก็ได้นะผมว่ามือถือของเราเนี่ยมันสูงประมาณเท่าไหร่ถ้าเราเอาชัวร์ๆจริงๆเนี่ยก็สัก สิบห้าเซนติเมตรก็ได้ฮะแล้วแต่ สิบห้า ความกว้างก็แล้วแต่เรานะมันเป็นสัดส่วนของหน้าจอนะครับผมก็เราก็กดไป ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนตัว resolution นะฮะมันก็จะมีขนาดที่ดูใหญ่ขึ้นนะครับหรือเรามากดที่ new นะฮะแล้วเราก็มาตั้งความสูงเนี่ยฮะเป็น ยี่สิบคูณสิบ เซนก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ตั้งเนี่ยฮะมันก็จะได้ขนาดของมือถือมา โดยประมาณนะฮะแล้วเราก็รูปภาพของมือถือเนี่ยมาใส่อย่างเช่นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ก็เนี่ยฮะเราก็หยิบรูปภาพมือถือเนี่ยมาใส่ อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ลากลงมาแล้วเราก็ทำการ Control T นะครับผมเพื่อขยายแล้วก็กด shift ค้างไว้เพื่อให้มันขยายแบบเท่ากันนะฮะเราก็ขยายมาปุ๊บอ่านี่นะฮะ แล้วเราก็ลากลงมาเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือขนาดของมือถือโดยรวมนะฮะที่แน่นอนภาพเนี่ยคุณภาพมันจะใหญ่เท่ากันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดเริ่มต้นนะที่ผมทำก็คือจะทำการเซฟ print screen ตัวรูปภาพ iPhone ในในเว็บ casetify มาก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สัดส่วนของ iPhone อย่างนี้นะฮะพอเราได้รูปภาพตัวนี้มาแล้วใช่ไหมเราก็จะทำการ draft เส้นเราก็ต้องคิดในใจแล้วว่าตำแหน่งของฟอนต์ตัวฟอนต์ที่เราจะวางหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะไว้ตรงไหนซึ่งข้อดีของการใช้โปรแกรมนี้นะฮะคือเราสามารถเลือกฟอนต์เองได้สามารถใส่ฟอนต์กี่ตัวก็ได้สามารถเลือกตำแหน่งก็ได้ได้หมดฮะอยู่ที่เราต้องการเพราะว่าจะมีท่านผู้ชมบางท่านนะฮะที่สอบถามกันเข้ามาว่าเคสเก่าที่ผมเคยรีวิวไปฮะทำไมถึงใส่ฟอนต์ได้สิบตัวทั้งๆที่ในเว็บเนี่ยมันใส่ได้แปดก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นเคสแบบ Impact เนี่ยที่ไม่ใช่เคส Ultra Impact ตัวท็อปสุดนะฮะตัวเคส Impact เนี่ยสามารถใส่ฟอนต์ได้ถึงสิบตัวแต่ว่าหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งเขามีการอัปเดตอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำได้แค่แปดตัวเหมือนเดิมนะฮะก็อันนั้นก็เลยเป็นความโชคดีไปแต่ด้วยความจำกัดของเว็บเขานะฮะที่มันมีฟอนต์ให้เลือกแค่ สามสี่ แบบมีขนาดไซส์ตำแหน่งต่างๆที่มัน fix อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับใครบางคนที่อยากจะทำเคสให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมทำเคสให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรามากขึ้นเราก็จะทำการ draft เส้นก่อนนะครับผมเส้นเนี่ยผมก็จะทำการลากมาวางว่าเราต้องการฟอนต์ตำแหน่งให้มันอยู่ตรงไหนกึ่งกลางเคสประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็จะมาวางไว้แล้วก็ไม่ให้เกินตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการสร้างขึ้นมาเราก็สามารถพิมพ์ว่าเดี๋ยวผมพิมพ์ว่า นี่นะฮะ ก็เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ดีไซน์ของเรานะฮะว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สมมุติเป็นตำแหน่งเดิมที่ผมเคยทำเนาะ ก็จะประมาณนี้ฮะ อ่ะ แล้วเราก็อาจจะเลือกสีลุ้งสีอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ คือวิธีการออกแบบเนี่ยมันแล้วแต่เราฮะว่าเราจะออกแบบแบบไหนมันได้หมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เราก็อาจจะทำออกมาประมาณนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเคสแบบฟุ้งฟิ้งสีชมพูนะครับผมอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เราก็อาจจะใส่รูปภาพตรงนี้ก็ได้นะ คิดว่ามันใหญ่ไปนะฮะ แล้วก็กลับมานะแล้วก็ทำให้มันเล็กหน่อยก็ได้ เงี้ย แล้วก็มาวางข้างล่างตรงนี้ก็ได้ ตัวเส้นตรงนี้มันก็จะดาร์ฟบอกว่ามันอยู่กึ่งกลางของ ของเคสหรือเปล่านะครับผมเวลาเราอัปโหลดอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอันเนี้ยกึ่งกลางเคส มันจะได้ไม่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับผมเราก็สามารถทำประมาณนี้ได้นะครับผมมันก็จะได้รูปประมาณนี้ฮะผมจะทำการเอาฟอนต์เนี่ยใส่ไว้ก็คือไม่ให้เกินเส้นแดงตรงนี้เดี๋ยวมันจะหลุดเฟรมเกินไปมันจะดูแบบชิดขอบเกินไปมันก็จะดูไม่สวยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเราสามารถใส่ เจ้าตัว ฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะฮะอย่างเช่นรูปภาพอย่างเงี้ยนะฮะก็เนี่ยฮะอันนี้คือฟอนต์ที่เราผมเลือกใช่ไหมเราจะออกแบบยังไงก็ได้ฟอนต์แต่ละตัวนะครับผมก็จะทำการใส่อันนี้คือฟอนต์แต่ละตัวที่ผมใส่นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมผมก็จะเป็นคนใส่ลงไป เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะทำการใส่รูปภาพอันนี้คือผมทำให้มันเป็นขาวดำนะเพื่อทำเรียกว่าเป็นเงาด้านล่างนะครับผมแล้วก็ทำให้ข้างล่างมันแบบละลายเป็นควันอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็คือเป็นวิธีการออกแบบฮะแล้วก็ใส่โลโก้โลโก้อะไรลงไปทำอะไร ให้มันดูแบบ เป็นสไตล์ของเรามากที่สุดซึ่งตอนเราเซฟจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะทำการปิดเจ้าตัวนี้ออกไปนะมันก็จะเหลือแค่นี้เนี่ยฮะมันก็จะเหลือแค่รูปภาพ แค่ตรงนี้นะซึ่งตำแหน่งของมือถือของเราเนี่ยมันก็จะบอกอยู่แล้วว่ามันอยู่ประมาณไหนหลังจากนั้นเราก็ทำการ save as นะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกไปที่ไฟล์ พี เอ็น จี นี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือก save นะครับผมอย่างเช่นเราก็เซฟเป็น พี เอ็น จี หก นะครับผม อ่าแล้วเราก็เซฟแล้วก็กดอันนี้เป็น พี เอ็น จี option นะฮะเราก็เลือกเป็น smallest slow เราก็กดไปมันก็จะทำการเซฟนะหลังจากนั้นเว็บไซต์ casetify นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ไทยนะครับผมเราก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่การปรับแต่งแล้วก็ เลื่อนลงมาที่ปรับแต่งและตัดรูปภาพ TikTok Case นะครับผมเราก็กดเข้าไปอันนี้ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราต้องการใช้กับอุปกรณ์ไหนนะซึ่งเขามีตัว AirTag ด้วยนะฮะก็แปลกดีนะผมไม่เคยเห็น เนี่ยโอ้ คือเราสามารถที่จะสกรีนอะไรลงไปได้ด้วยนะเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผม ก็สวยงามดีฮะแล้วก็แล้วก็เลือกรุ่นที่เราใช้ก็คือเจ้าตัว iPhone สิบสาม Pro Max เขาจะมีเคสให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Ultra Impact เคส Impact นะฮะหรือว่าเป็น MagSafe อะไรต่างๆก็มีเนาะแล้วก็ตัวรุ่นพิเศษนะครับผมอย่างตัว Vapor Blue นะครับผมตัวนี้ก็จะคล้ายๆเจ้าตัว Ultra Impact นะแต่ว่าตัวเคสของเขาเนี่ยจะมีการใช้วัสดุรีไซเคิลนะฮะแล้วก็มีการทำปุ่มแบบเจ้าตัว Ultra Impact ด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบปุ่มสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงเนาะจะไม่ค่อยชอบปุ่มเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างจะดูเป็นแมนๆนิดนึงเนาะก็จะเลือกเป็นเจ้าตัวบนนะครับผมก็คือเป็นเคสแบบเรียบๆเขาจะมีเคสให้เลือกทั้งหมดหกสีผมก็จะเลือกเป็นเคสตัวนี้นะก็คือเคส Force แล้วก็ราคาของเขาจะอยู่ที่หกสิบเหรียญนะซึ่งราคาเนี้ยก็ต้องไปคูณเอากับค่าเงินของเรานะผมซึ่งค่าเงินณปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าโดยประมาณเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสามถึงสามสิบห้าบาทนะฮะแล้วก็คูณไปนะครับก็เราเลือกเคสได้แล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ออกแบบนะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกรูปแบบการวางตำแหน่งเนาะซึ่งเขาก็มีหลากหลายฮะถ้าเราออกแบบเองเนี่ยเราก็เลือกแบบนี้ไปเลยนะฮะมันก็จะโอเคแต่แบบเนี้ยแบบกลมๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับว่า อ่าเขาจะเว้นตรงกลางไว้ให้เป็น MagSafe ซึ่งอันแรกเนี่ยมันก็จะเต็มหน้าจอเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกที่รูปภาพ แล้วก็อัปโหลดนะ เราก็เลือกอัปโหลดหลังจากนั้นก็กดเลือกอัปโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการอัปโหลดตรงไป ก็รอสักครู่นะฮะพอได้แล้วเนี่ยรูปภาพเขาก็จะอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลากลงมาใส่ หลังจากที่เราลากมาใส่แล้วใช่ไหมตัวรูปภาพเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตรง layer ที่เราต้องการเท่าไหร่เพราะว่าที่ผมออกแบบมาเนี่ยไฟล์ขนาดของเขาอาจจะกว้างนะผมทำให้สัดส่วนของอ่าภาพเนี่ยมันอาจจะไม่กึ่งกลางนะครับเราก็ทำการ double click นะหรือกด tap สองทีอะไรที่หน้าจอนะครับผมมันก็จะขึ้นขึ้นมาอย่างนี้นะเราก็สามารถที่จะโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งได้นะครับผมเราก็มาดู ในส่วนของเงาเนาะว่า ประมาณที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนประมาณนี้นะแล้วก็กดมันก็จะประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางแล้วระยะบนล่างเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะเพราะว่าด้านล่างของเราเนี่ยมันพอดีกับรูปภาพที่เราออกแบบไว้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับมันก็จะเนี่ยฮะพอดีเคสเลยแล้วก็ไฟล์ที่ผมอัพมาเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็คือเป็นไฟล์โปร่งโปร่งใสเนาะมันจะไม่โชว์ฉากหลังที่เป็นสีขาวหลังจากนั้นนะฮะเราก็กดประหยัดการออกแบบนะครับผมด้านล่าง เว็บไซต์เขาก็จะทำการ render ภาพขึ้นมาให้ดูนะฮะว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะฮะหลังจาก render นะครับผมเราก็จะได้ ตัวเคส แบบในแบบของเราเลยก็คือจะประมาณนี้นะตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะแสดงสีสันนะครับผมว่าถ้าใส่กับอ่า iPhone สี Sierra Blue เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะแล้วก็สีดำนะสีทองแล้วก็สีขาวเห็นไหมเราก็จะเห็นถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราจะเห็นด้านข้างด้วยว่ามันจะออกมาในรูปลักษณ์ประมาณไหนก็หลังจากที่เราได้ดีไซน์ที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็กดเพิ่มลงตะกร้ากดดำเนินการจ่ายตังค์ ก็จะมาเข้าหน้านี้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็สอนอีกรอบไปเลยละกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่านะฮะแล้วก็มาเลือกที่แจ้งเตือนข่าวสารก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับผมอีเมลที่อยู่อะไรลงไปนะครับแล้วก็เลือกไปที่ต่อไปใช่ไหมเราก็เลือกเป็นส่งฟรีนะครับผมก็คือนี่เป็นส่งแบบธรรมดาจะใช้เวลา สิบถึงสิบเจ็ด วัน อันล่างเนี่ยจะใช้เวลา สี่ถึงหก วันก็จะเร็วกว่านะเพราะว่าอันบนเนี่ยที่ผมได้เนี่ยคือประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอันล่างเนี่ยอาจจะเร็วกว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกวิธีการชำระเงิน วิธีการชำระเงินเนี่ยเราต้องใช้บัตรเครดิตเท่านั้นบัตรเครดิตที่เราใช้จ่ายนะฮะเราก็ต้องไปเปิดใช้จ่ายแบบออนไลน์ด้วย หลังจากนั้นเราก็กดนะเลือกว่าบัตรตัวไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลือกที่อยู่นะครับผมก็คือที่อยู่เนี่ยเราจะเลือกเป็นที่อยู่ที่เราเก็บเงินไหมหรือว่าใช้ที่อยู่อื่นนะครับผมหลังจากนั้นก็กดจ่ายทันที ซึ่งอันนี้ผมสั่งไปแล้วนะครับก็เลยจะไม่กดให้ดู อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรมเจ้าตัว Photoshop นะฮะแล้วก็วิธีการเซฟวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการสั่งซื้อต่างๆสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยที่จริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรม Photoshop ก็ได้นะที่จริงแล้วเราก็อาจจะมีโปรแกรมอื่นในใจ หรือเป็นโปรแกรมที่เราถนัดอยู่แล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่าแอปเนี่ยที่จริงแล้วมันก็มีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันโปรแกรมอาจจะเป็นโปรแกรมในคอม พี ซี หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้เช่นกันใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใช้งานมันได้เหมือนกันนะถ้าแอปแอปนั้นเนี่ยเป็นแอปที่สามารถที่จะตกแต่งใส่ฟอนต์หรืออะไรต่างๆได้นะครับผมแต่ว่าที่ผมมาสอนใช้เจ้าตัว Photoshop เนี่ยเนื่องจากว่าโปรแกรม Photoshop เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะ advance แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะแล้วผมก็ค่อนข้างจะสะดวกกับการใช้งานมันนะก็เลยใช้เป็นเจ้าตัวนี้เพราะว่าเราก็ใช้งานมันมาสักสักระยะหนึ่งแล้วฮะก็ค่อนข้างจะสะดวกกับมันมากกว่า แล้วก็มันค่อนข้างจะ advance นะฮะก็คือใช้งานได้แบบว่าหลากหลายมันมีลูกเล่นที่มันไม่ได้แบบว่าติดขัด อย่างเช่นถ้าเราใช้แอปในมือถืออย่างเงี้ยบางครั้งมันอาจจะมีปัญหาบางอย่าง เช่น มันไม่สามารถที่จะ crop ได้ ไม่สามารถที่จะยืดขยายหรือว่าเปลี่ยนฟอนต์ได้อะไรเงี้ยมันก็จะติดปัญหาตรงนี้ แต่ถ้าเราสะดวกแอปมือถือ แล้วแอปมือถือตัวนั้นมีฟอนต์ที่เราต้องการ เราต้องการฟอนต์แบบนั้น ต้องการลวดลายหรือลูกเล่นแบบนั้น เราก็สามารถใช้แอปมือถือได้ เพราะว่ามันก็จะสะดวกสำหรับท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายที่เรียกว่าไม่ค่อยเก่งการแต่งรูปมาก แต่อยากจะได้ฟอนต์ที่เราต้องการ หรือว่าอยากจะได้ลายเส้น signature อะไรต่างๆที่มันเป็นสไตล์ของเราฮะสำหรับใครนะครับผมที่สนใจก็สามารถไปลองใช้งานกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ติดปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับผมหรืออยากให้ผมช่วยออกแบบให้นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้าใครที่แบบอยากจะได้จริงๆนะครับผมคิดว่าชอบในสไตล์ของผมนะฮะหรือชอบเคสของผมนะครับผมแบบชอบที่ผมออกแบบอันนี้นะฮะก็สามารถที่จะ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมผมจะสั่งเป็น ไลน์ SuperXView ให้ท่านผู้ชมละกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้เคสที่เป็นรูปผมนะฮะแล้วก็มีโลโก้ SuperXView นะครับก็สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในช่อง SuperXView ละกัน แต่ว่าถ้าใครที่ออกแบบไม่ได้อยากให้ผมช่วยออกแบบให้ หรือว่าทำในลายคล้ายๆกัน แต่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถจ้างผมออกแบบได้ ก็อาจจะมีค่าแรงนิดๆหน่อยๆละกันนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้ fix นะ ก็คือถ้าใครอยากได้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็สามารถ inbox มาได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นสาวก SuperXView นะครับผมอยากได้เคสที่ผมทำตัวนี้นะฮะก็สามารถ inbox มาได้เหมือนกันสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ